ประคบร้อนหรือประคบเย็นบรรเทาโรคตาได้ทำถูกวิธีรักษาได้โดยไม่ต้องพึ่งยานะคะ ในได้หลายโรคนะคะ หมอตาก็จะแนะนำนะคะ วิธีการประคบร้อน ประคบเย็นในการรักษานอกเหนือการใช้ยานะคะ แล้วกรณีไหนบ้างที่เราจะประคบร้อน และกรณีไหนบ้างที่เราจะประคบเย็น ไขข้อสงสัยได้ในคลิปนี้ค่ะ การรักษาพยาบาลทางตานะคะ นอกจากเราจะใช้ยาหยอดแล้วก็กินแล้ว การประคบเย็นหรือประคบร้อนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยบรรเทาอาการและก็รักษาโรคทางตา ข้อบ่งชี้ของการใช้ความร้อนในการประคบตาหนึ่งเลยนะคะ คือตากุ้งยิงและเปลือกตาอักเสบนะคะ การที่ใช้ความร้อนประคบตาและก็การนวดเบาๆ จะช่วยบรรเทาอาการปวด และการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วก็จะทำให้ตากุ้งยิงหรือเปลือกตาอักเสบของเราเนี่ยค่ะหายเร็วขึ้นค่ะ 2นะคะ ต่อมไขมันในเปลือกตาอุดตันค่ะ การประคบร้อนก็จะช่วยทำให้ไขมันในเปลือกตาละลายออกมา น้ำตาในชั้นไขมันก็จะละลายออกมาเคลือบกระจกตาทำให้ลดอาการตาแห้ง แสบและก็เคืองตาได้ดีนะคะ 3นะคะ อาการตาล้าจากการใช้คอมพิวเตอร์ การประคบร้อนจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณรอบดวงตา ลดอาการปวดตา เมื่อยล้าตา และแสบเคืองตาค่ะ